กายฟังหน่อยขับรถมาจากไหนจะไปไหน
ขับรถจากอินซีมาเติมน้ำมันมาเติมคลังเคมีแล้วก็จะกลับเข้าคลังผม
อ่า ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ตรงเนี้ยตรง
วัดเชียงเรืองอะนะ
ตรงเนี้ยอ้าวสักเรื่องน่ะ
อะไรเหตุการณ์มันเกิดยังไง
คนแตกหลัง
ลุงวิ่งมายังไง
ผมวิ่งตามเลนที่ผมมา
เอาวิ่งช่องทางเลยนะ
ช่องทางเขาแซงไหนแซงซ้ายมาเธอ10 ล้อมาชนยางผมเนี่ย
อ่า
ยางข้างหลังแล้วก็เดินเข้ามาผมก็เบรกพืดเลย
อ๋อแล้วก็เกี่ยวกับรถที่จอดด้วยไหม
ไม่เห็นนะเด็ก
อืมตอนนั้นได้ยินเสียงอะไรมั่ง
คลิปแล้วอ่ะ
คือแล้วลุงก็จอดเลย
เบรกรอยเบรกอยู่นู่นอ่ะ
อ่าเอาเบรกเลยใช่ไหมแล้วลงมาดู
เบรกเลย ใช่
แล้วเป็นยังไงตอนสภาพตอนเห็น
สภาพที่เห็นน่ะ
เป็นใครอะเป็นเด็กเหรอ
เด็ก
เด็กเด็กนักเรียนเหรอ
นักเรียนผมเลย
เออ เขามาคนเดียวใช่ไหม
ให้ปากคำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวรอประกันดีกว่า
เออไม่เขามาคนเดียวใช่ไหมที่ลุงมาเห็นคือเห็นคนเดียว คืออยู่ในล้อแล้ว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ